สรุปข่าวรอบวัน รายการข่าวในรูปแบบ Podcast กับข่าวสั้นๆตลอดทั้งวัน ที่จะสรุปให้คุณได้ฟังภายในไม่เกิน สิบ นาที
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวรอบวัน รายการข่าวในรูปแบบ Podcast กับข่าวสั้นๆตลอดทั้งวันที่จะสรุปให้คุณได้ฟังภายในไม่เกินสิบนาทีวันนี้อยู่กับผม Phet Siriphong Suwanpraphak ครับวันนี้วันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กับหลากหลายสถานการณ์ที่จะต้องมาอัปเดตสถานการณ์และก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเรื่องราวของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ต้องบอกนะครับว่าแม้ตัวเลขผู้ติดเชื้อในวันนี้เนี่ยจะลดลงแต่ก็ยัง ต้อง จับตาและเฝ้าระวังและก็ระมัดระวังอย่างต่อเนื่องนะครับมาดูตัวเลขผู้ติดเชื้อในวันนี้กันนะครับ ตัวเลขผู้ติดเชื้อในวันนี้เนี่ยนะครับก็มีผู้ติดเชื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสาม รายนะฮะซึ่งตัวเลขลดลงจากเมื่อวานเล็กน้อยนะฮะ และมีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน ขออภัยครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบห้า คน เสียชีวิตเพิ่มขึ้นวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ราย หายป่วยกลับบ้าน หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเก้า คน หายป่วยสะสมนะครับอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปด คนและอยู่ระหว่างการรักษาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คน นี่คือสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในวันนี้เนี่ยนะครับ ครับ จากเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เรายังตามกันต่อในเรื่องนี้นะครับมากันที่หัวหน้าห้อง ไอ ซี ยู เฉพาะทางด้านระบบการหายใจผู้ป่วยหนักและโรคผู้สูงอายุโรงพยาบาลวิชัยยุทธครับนายแพทย์มนูญลีชเวงวงศ์นะฮะก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับหมอมนูญลีชเวงวงศ์ เอฟ ซี ได้บอกเล่าถึงสถานการณ์การเสียชีวิตจากโรค โรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่กำลัง ระบาดกันอยู่ณตอนนี้เนี่ยนะครับก็ บอกนะครับภาพรวมของข้อความที่ หมอมนูญได้ระบุโดยรวมเนี่ยนะครับก็ เชื่อนะฮะว่าอัตราการเสียชีวิตของไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง วัคซีนเนี่ยจะเป็นตัวลดอัตราการเสียชีวิตลงได้นะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนยี่ห้อไหนก็ตามแต่ก็จะช่วยลดอาการการป่วยหนักและเสียชีวิตของประชาชนได้ถึง สิบ เท่าเมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับซึ่งข้อความของ นายแพทย์มนูญเนี่ยนะครับก็ค่อนข้าง โพสต์ยาวพอสมควรเลยเนี่ยนะครับก็มี keyword หนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยนะครับก็บอกว่า ทุกๆ หนึ่งพัน คนที่คนไทยติดเชื้อไวรัสโควิดนะฮะก็จะมีข้อมูลประมาณนี้นะครับ ถ้า เก้าร้อยห้าสิบ คนมีอาการเหมือนเป็นหวัดเล็กน้อย ไม่ต้องทำอะไร เป็นเองหายเอง ส่วนใหญ่ไม่ได้มาหาแพทย์ สามสิบ คนมีอาการไอไม่รุนแรง อาจลงปอดบ้าง ต้องมาพบแพทย์ ยี่สิบ คนต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ห้าในยี่สิบ คนที่นอนโรงพยาบาลมีอาการหนัก ย้ายเข้าห้อง ไอ ซี ยู สองในห้าคนที่นอน ไอ ซี ยู ใส่เครื่องช่วยหายใจ หนึ่งในสองคนที่ใส่เครื่องช่วยหายใจเสียชีวิต ซึ่งคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ของผู้ติดเชื้อทั้งหมด ก็พร้อมกันนี้นะครับ หมอมนูญก็ได้ทิ้งท้ายนะครับว่าขอให้คนไทยอย่าวิตกกังวลหรือเครียดกับเรื่องนี้มากเกินไป ก็ขอให้ยอมรับและเรียนรู้กับการต่อสู้ในเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า ถึงแม้จะมีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้น หรือมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในระยะนี้ก็ตาม ก็ขอให้ อ่า การ์ดอย่าตกนะครับ เว้นระยะห่างนะฮะ แล้วก็พกพาหน้ากาก สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ก่อนออกจากบ้าน แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นขอให้แบบอยู่ในพื้นที่ในบ้านนะครับ ช่วงนี้ก็เขาก็มีการรณรงค์เรื่องของ work from home เนี่ยนะครับ เอาละครับ ประเด็นที่ หลายคนให้ความสนใจมากที่สุดอีกประเด็นหนึ่งที่ ไม่ตามต่อก็ไม่ได้ นั่นคือเรื่องของนักแสดงหนุ่มครับ ทอยทอยครับ ล่าสุดครับ ศาลอุทธรณ์มีมติไม่ให้ประกันในคดี ฆ่าแฟนสาว ยี่สิบ แผลนะฮะ ที่มีการแทงกันถึง ยี่สิบ แผลเลยทีเดียวนะครับ เหตุคดีเนี่ย มีอัตราโทษสูงครับ ก็ที่ศาลอาญามีนบุรีนะฮะ ได้มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนายธนพัฒน์ ธนกุลพิสารหรือทอยทอย นักแสดงหนุ่มจากซีรีส์ชื่อดังวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ผู้ต้องหาในคดีใช้อาวุธมีดปลายแหลมยาว ห้า นิ้ว แทงนางสาว แทงนางสาวพิมพ์อายุ ยี่สิบห้า ปี จนถึงแก่ความตาย เนื่องจากเหตุทะเลาะวิวาทภายในบ้านพัก ย่านถนนเลียบคลองสองเขต ขออภัยครับ แขวงบางชันเขตคลองสามวานั่นเองนะครับ โดยศาลอุทธรณ์ พิเคราะห์นะครับว่าความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีตามคำร้องของฝากขังแล้ว ข้อหามีอัตราโทษสูง พฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องอุกอาจร้ายแรง จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาในระหว่างการสอบสวน คำสั่งศาลชั้นต้นที่ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวชอบแล้ว จึงให้ยกคำร้องครับ เอาละครับ และทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือสรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ผมศิริพงษ์สุนทรภักดิ์ลาคุณผู้ฟังไปแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้าใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังสรุปข่าวรอบวัน รายการข่าวในรูปแบบ Podcast กับข่าวสั้นๆตลอดทั้งวัน ที่จะสรุปให้คุณได้ฟังภายในไม่เกิน สิบ นาที เป็นประจำทาง YouTube Channel Phet Siriphong Suwanpraphak อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ